สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหนูนากันอีกแล้วนะคะ หนูนาก็จะอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ หนูนามีรถคันนี้เลยค่ะ Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง เจ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ หนูนาเสนอขายอยู่ที่ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวหนูนาจะพาไปชมค่ะว่ารถคันนี้มีอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่กระจังหน้านะคะ กระจังหน้านะคะจะเป็นสีดำหลังผึ้งนะคะ สลับกับสีของตัวรถนะคะ มีตาโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะคะ ไฟนะคะจะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ ออกแบบมาให้ดูโฉบเฉี่ยว เหมาะสำหรับเป็น Toyota Yaris ที่ออกแบบทรงสปอร์ตอย่างนี้เลยนะคะ ล้อนะคะเป็นล้อกระทะจากโรงงานเลยนะคะ ล้อขอบ สิบห้า นะคะ ได้ยางปี สิบเก้า กันเลยค่ะ สภาพภายนอกรอบๆนะคะ ไม่มีริ้วรอยนะคะ อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะคะ มือจับนะคะ ตกแต่งด้วยลาย Kevlar เลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะคันนี้ ไฟท้ายนะคะ ออกแบบมาให้ดูโฉบเฉี่ยวเข้ากับตัวรถนะคะ ด้านหลังดูโค้งมนนะคะ ดูมีสง่านะคะ สวยงามมากๆค่ะ คันนี้นะคะสามารถออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานบริษัทหรืออาชีพค้าขายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่าค่ะ ว่าภายในมีอะไรกันบ้าง ภายในนะคะ ภายในเป็นโทนสีดำนะคะ เป็นด้ายเบาะผ้านะคะ เกียร์ออโต้นะคะคันนี้ ตรงนี้นะคะมีที่เสียบปลั๊กอินให้ด้วยนะคะ แอร์นะคะ ปรับมือ manual นะคะ วิทยุระบบ ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ มีช่องเสียบสาย ยู เอส บี ให้ด้วยนะคะ กระจกด้านข้างนะคะ พับปรับไฟฟ้านะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ก็กว้างขวางนะคะ นั่งแล้วไม่รู้สึกอึดอัดนะคะ และคันนี้นะคะ สามารถพับเบาะลงมาได้นะคะ เพื่อได้เก็บสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นค่ะ มาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็กว้างขวางนะคะ มีถาดรองมาให้แล้วนะคะ คันนี้สวยงามมากๆนะคะ ไม่มีริ้วรอยขีดข่วนใดๆเลยนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการเก็บของเยอะๆนะคะ พับเบาะด้านหน้าลงไปได้ จะได้ราบเรียบ แล้วก็สามารถวางของได้เพิ่มขึ้นค่ะเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ห้องเครื่องนะคะ แห้งสนิทนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ จุดแม็กอาร์ตแต้มสีนะคะ ยังอยู่ที่เดิมนะคะ คานเป็นคานเดิมนะคะ น็อตไม่มีรอยขันเลยนะคะ ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมๆทั้งคันนะคะ บอกได้เลยนะคะว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือกอไมล์มาอย่างแน่นอนค่ะบ้างคะสำหรับ Toyota Yaris คันนี้ หากท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อหนูนาเข้ามาโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง สี่ ห้า หก แปด นะคะ หรือเข้ามาพบหนูนาและดูรถจริงได้ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ วันนี้หนูนาฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูนาด้วยนะคะ หนูนาขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ